สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นำทุกท่านนะฮะ มาพบกับวิถีชีวิตนะ ของพี่น้องเราที่อยู่บ้านไร่ปลายนานะครับ วันนี้เขตพื้นที่ของอำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะ เป็นอาชีพที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็อยู่กันมานานแล้วแหละครับพี่น้องครับ นี่เป็นการลงดำนานะครับ เยอะเลยนะฮะ แปลงนี้น่าจะกี่คนครับพี่ วันนี้กี่คนฮะ กี่คนครับพี่ ประมาณ พี่ครับ พี่ครับ วันนี้ประมาณกี่คนฮะ 19 คน โอเค 19 คน นี่ครับ อันนี้ให้เห็นหน้าด้วย นี่ชัดๆ ดิ เอ้า ทำไมวนอยู่แถวๆ ไอ้เสาไฟนี่แหละครับ แสดงว่าจะหาตัวเลขด้วยเนี่ย ผมว่า
มันมาอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่หรอก ตรงนี้มันแห้ง ผมว่าดำไปก็จะคอยดูไป จิ้มไปก็จะนึกตัวเลข ถ้าเห็นตัวเลขมาห้ามลบนะครับ
ได้ดำนาบ่ดี
เอาบ่ เอา สวัสดีครับ
ค่ะ รางวัลไหมจ้า
อันนี้เอารางวัลที่หนึ่งมาให้แล้วฮะ
แม่นค่ะ
เอาโยนลงไปเลยครับ โยนลงไปข้างล่างเลยฮะ โยนลงไปข้างล่างเลยครับ พี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศครับของวิถีชีวิตนะฮะ คุณแม่จ๋า นี่ตำบลอะไรจ๊ะ
ตำบลปลาโหลจ้า
ตำบลปลาโหล แปลว่า
แปลว่าปลา 12 ตัว
ใช่เหรอ ปลาโหลก็คือปลา 12 ตัวเหรอ ใช่ บ่แม่น มีแม่นเนาะ ภาษาผู้ไทยไม่ได้ความหมาย ไม่ได้เว้าจะสั้นกะสั้นเหรอ ภาษาผู้ไทยแปลว่าอะไร ผูผูโพโพ แม่นบ่ครับ เออ ปลาโหลแปลว่าโผล่มา นี่ปลาโหลอีหลี นี่ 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 พี่น้องครับ นี่ ปุ้ย ปลาโหลด ว้าย ปลาโหลด บ่แม่นปลาโหล นี่ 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 ปลาโหลดก็มี โทษนะ ปลาโหลดตายแล้ว ครับ โอ้ย เป็นตะโมนเนาะ เป็นตะโมนเนาะ เป็นตะโมน นี่ ภาษาผู้ไทย
เอา 779
นี่ครับ พี่น้องได้ยินเสียงไหมล่ะ เจ้า 9779 ว่างั้น เออ ไปเสี่ยงเอาเด้อ ไปเสี่ยงเอาเด้อ แต่ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ พี่น้องครับ เลขวิ่งครับ มี 9 กับ 8 นะครับ พี่น้องครับ งวดนี้ครับ เลขวิ่งข้างบนนะครับ 9 กับ 8 ครับผม ส่วนข้างล่างครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ วิ่ง 0 ครับพี่น้องครับ วิ่ง 0 หมายความว่า วิ่งไปศูนย์ไปครับ วิ่งไปเครียดไปศูนย์ไปครับ วิ่ง 0 ครับพี่น้องครับ อันพี่น้องเด้อ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเทคนิคของการดำนาแล้วไม่เหนื่อยทำไมรู้ไหมครับ นี่บางคนเขาจะดำในที่แห้ง บางคนไม่เข้าใจบอกอุ้ยดำที่แห้งมันดำยากไม่ครับ มีความพยายามเพราะอะไรเพราะเวลาดำไปจะเห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาครับผมแล้วเขาก็จะนึกภาพไปด้วยแล้วไปเสี่ยงโชค บางคนมีโชคครับพี่น้องครับจิ้มลงไปปุ๊บเห็นตัวเลขขึ้นมาเอาไปซื้อถูกจ้อย มันวาสนาครับมันดวงครับอีหลีครับพี่น้องครับ แมน แมนครับ ผู้ลังคนก็ดำไปนับก้าไปครับพี่น้องครับมันเหลือจากอันว่า ถ้าสมมติว่าตั้งเวลาไว้ประมาณ5 โมงเช้านี่ก่อนที่ขึ้นนี่เหลือมัด ตะกร้านี่จักอันเราสิเอาไปซื้อเลขครับตัวนั้นแหละผู้ลังคนก็เสี่ยงไปแบบนั้นล่ะ พี่น้องครับการอยู่การกินการอยาก โชคลาภอยู่กับพี่น้องคนไทยเฮามาโดนแล้วนี่ครับนี่อาชีพครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอีหลีครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องของแท้ครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นั่นเห็นบ่ อันนี้จ้างเท่าไหร่ครับนี่ รับจ้างหรือว่าลงแขก มือละจักบาท200โอ้ยเห็นบ่นี่มาจ้างแรงงานอยู่แถวสกลได้พี่น้องเด้อมือละ200โว้ยอยู่ชัยภูมิมันมือละ300กินลาบเนื้อลาบก้อยอีตั้งหากอุ้ยคือแพงแท้ มาเบิ่งนี่แถวนี่แถวสกลนครนี่ กินก็กินตำบักฮุงจำปลาแดกมือละ200รับจ้างกันว่าสั่นเห็นบ่ครับพี่น้องครับหลาย ยังก็ครับอ้าย
400เครื่อง
ฮะ
เต็มวันนั่น400จ้ะเครื่องมือน่ะ
ว้ายแพงกว่าทั้งชัยภูมิอีกนั่นนะ อันเว้าผิดเว้าผิด เต็มมือนั่น400แต่ว่าอันนี้รับจ้างเครื่องมือบ่ เว้ย มีการรับจ้างเครื่องมือก็มี บ่เลยเอาเครื่องมือบ่ โอ้ของเครื่องมือ200เพิ่นเลี้ยงเขาวะครับนี่ เลี้ยงหยังปลาแดก ตำบักหุ่ง ยังก็ อัน30 กีบก็มีบ่ มีลาบมีก้อยบ่ เฮ้ยคือดีแท้ อ๋อตำบักหุ่งเห็นยาก อันซอยจุโลดเนาะ จั่วโลดเนอะ อันมื้อหน้า เฝ้าดำไว้ไว้เฝ้าดำให้แล้วไว้ไว้ไปพุ่นได้ชัยภูมิได้ครับพี่น้องเด้อ อำเภอแก่งคอครับ ไปรับจ้างอยู่ทั้งพุ่นแน่ อันแนวกินก็จะให้กินซอยจุซกเล็ก ลาบเนื้อ จ้างมือละ500นั่นนะแต่ว่าให้หาอันรถเหมารถไปเองครับ500 โลไปกลับ1,000 โล <laughs> โอ้ย นี่เห็นบ่ครับ พี่น้องครับ นี่มีแต่ผู้ชายเด้นี่ดำนาอยู่นี่ เห็นบ่ครับนี่ เนี่ย มีแต่ผู้ชายเนี่ยดำนาอยู่นี่ บ่แม่นธรรมดาเนี่ย ดำเก่งกันดอก อันนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้สุดท้าย
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
ครับผม
อันเดาเอาเด้นี่
ครับ ครับ ครับ
เดาเอา ผู้ใด ข่อยบ่ บ่ ข่อยบ่ได้ขายลอตเตอรี่ใด ข่อยมาเที่ยว ข่อยมาประชุมอยู่เขื่อนน้ำอูน
ก็เลยแวะมา
ครับ ก็เลยแวะมา ว่าอย่าเตะแฮงมันน่ะ เราทำท่าเตะน้ำแฮงไล่ข่อยหนี หนี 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 ว่าซั่นว่า ธรรมดาเราเตะน้ำทั่ว ปกติเสะไปไกลๆ พุ้นว่า <laughs> เออ โอ้ย ขันย่างพลาดเนาะ ถือกล้องจังซี่เนาะ ย่างพลาดลงอันไฮ่นานี่คือสิหัวควนเลย เกียร์คือต้มออกลอกเลยครับผมพี่น้องครับ อันใดก็ ช่องน้าชูชาแนล อย่าลืมไปดูหน้าตัวเองเด้อ ช่องน้าชูชาแนลเด้อ กดคำว่าน้าชูก็ขึ้นเลยครับ ชาแนลเลย เข้าไปเบิ่งเด้อ อันใดก็ โอ้ย บ่ต้องอายดอก บ่ต้องอาย อันใดก็ เอาบ่ เข้ากล้องบ่
แม่นแม่น
งานหยังแน่คุณแม่ คุณแม่เข้างานหยังแน่ เข้ากล้องอันงานหยังแน่ เคยเข้ากล้องอันหลายแล้วบ่
หลาย หลาย หลาย
บ่ ฮะ เอาบ่ เออ
บ้านปะโหลบ่แม่นธรรมดาเด้ เขาฮอดช่อง
บ้านปะโหลนะ
จ้า
เออ
เบิดบ้านเลย
เบิดบ้านเลย
จ้า
ผมก็สิไปบ้าน บ้านหยังก็ ข้างในพู้น บ้านนาบ่อ ครับผม จะไปบ้านนาบ่อ
มันไปได้อยู่บ่กับทางนี้
ไปได้ครับ เมื่อวานนี้ก็ไป แล้วล่ะ อันนี้ลงคลิปครับ บ่ได้ไลฟ์สด ครับผม เอามานี่ มานี่ ลอตเตอรี่ อย่าฟ้าวไป บ่แม่น ข้อยสิให้เอฟซีเลือก ข้อยสิเปิดไว้ ให้เอฟซีเลือกเอา พุ้น พี่น้องเบิ่งครับ แล้วแต่พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ วิจารณญาณ พุ้นน่ะ 99 ก็งาม 96 ก็ดี 92 ก็มีเสน่ห์ 78 77 69 55 54 อุ้ย เลขงามทุกเลขครับพี่น้องครับ ซื้อเอาโลดครับ รางวัลอยู่ในนี่ล่ะ แม่นบ่ครับ นี่เห็นบ่เนี่ย โอ้ย ใส่ละผู้ขาย โอ้ย งามกะดอ งามกะดอ
ลงเฟซให้ลงไลน์ให้เนาะ
ครับผม ครับผม งามกะดอนี่ นี่เห็นบ่ ครับผม อ้าว ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบลากันไปก่อนครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศของการทำไร่ทำนาครับพี่น้องครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินจริง ๆ ครับ อยู่ที่บ้านปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ กราบลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องน้าชู ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ